สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ย มาปลูกต้นบอนสีกันนะครับ ซึ่งไอ้ต้นบอนสีเนี่ยณปัจจุบันนะครับ ราคาของต้นบอนสีประเดียวนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปสูงขนาดเลยนะครับ จากที่ผมเคยซื้อ สองสาม เดือนก่อนเนี่ย ราคาประมาณ ร้อยสองร้อยนะครับ แต่ว่าประเดี๋ยวนี้ราคาขึ้นเป็นหลักพันหมดแล้ว แม้กระทั่งบอนสีที่ คิดว่าจะบ่มีราคาอย่างยังนางน้อยปลาแป้งหรือว่านกกระทานะครับ ประเดี๋ยวนี้ก็ราคาขึ้นเป็นหลักร้อยหมดแล้วนะครับ ผมว่าเขาจะปั่นราคาขึ้นถึงตอนไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาปลูกต้นบอนสีนะครับ ซึ่งบอนสีที่ผมจะปลูกวันนี้นะครับ ก็คือต้นนี้ นะครับ กวนอิมนะครับ บอนสีกวนอิมนะครับ ผมซื้อตอน ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ ราคาประมาณ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อที่กาดข้างบ้านเนี่ยนะครับ มันมีหลายต้นนะครับ ในก่อเดียวกันนะครับหนึ่งสอง น่าจะมากกว่าห้าก่อนะครับ ห้าต้น นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ถือว่าได้มาราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ เป็นราคาที่บ่แพงเกินไปและก็ บ่ บ่ถูกเกินไปนะครับ แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้ก็คงจะราคาขึ้นเป็นหลักพันแล้วนะครับ อันนี้ผมจะปลูกเอาไว้สำหรับแลกนะครับ แลกกับเพื่อนๆ เพื่อนๆตามบ้านเนี่ยนะครับ ที่เล่นบอนสีเหมือนกันนะครับ ของเพื่อนมีบอนสีที่ผมมี ผมก็จะเอาที่ผมเพาะที่ผมปลูกนะครับ เอาไปแลกเขา นะฮะ ลักษณะของกวนอิมนะครับ มันจะเป็นใบสีขาว ใบยาวๆนี่นะ สีขาวนะครับ ตรงกลางสีขาว แล้วก็ขอบข้างเป็นสีเขียว นะครับ ก่อใหญ่เลยนะครับ อันนี้ผมแยกออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แยกออกไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือเปื่อนนะครับ แต่ว่าเปื่อนกับเอาไป <laughs> ยังอยู่นี่อยู่เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไป ปลูกกันเลยนะครับ ครับสำหรับบอนสีกวนอิมที่ผม จะนำมาแยกก่อวันนี้นะฮะ ตอนนั้น สองสาม เดือนที่ผ่านมาผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ที่กาดข้างบ้าน นะครับ มันจะเป็นก่อใหญ่ขนาดเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนั้นก็ถือว่า ราคาสมเหตุสมผลนะครับ บ่แพงเกินไปและก็บ่ถูกเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าก่อใหญ่ขนาดนี้นะครับ ในบัดเดี๋ยวนี้ก็น่าจะขึ้น หลายร้อยครับ หรือว่าหลักพันพุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแยกเลยนะฮะ เคาะดินออกก่อนเนาะ นี่นะครับหลังจากที่เราเอาดินออกหมดแล้วนะ นี่ได้หลายต้นขนาดเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ โอ้เจ็ดแปดต้นบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ กรีดไปนะครับ โดยมีหัวมันติดไปตัวนะฮะ รับรองเป็นแน่นอนครับมีหัวติดไปตัวเนี้ยฮะ แทนแทน นี่หลังจากเอามีดคัตเตอร์ปาด ออกมาแล้วนะครับ ก็ได้ทั้งหมดเก้าต้นนะครับ นี่หัวใหญ่หมดเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะเอาไปผ่าต่อนะครับ ถ้าเอาไปผ่าต่อนะได้หลายหลายสิบหัวอยู่นะฮะแต่นี่ผมผ่าต่อละ นะครับ นี่นะครับตัดที่หอยนี่หลายๆคนอาจจะใช้ปูนแดงทานะครับ นะฮะหรือว่าเอาไปแช่น้ำยา กันเชื้อรานะครับ แต่นี้ผมก็เอาไปปลูกเลยได้นะครับเพราะว่า มันสามารถที่จะ หายเองนะครับสมานแผลเองนะฮะ เนาะ เดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วเราไปปลูกกันเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนของการผสมดินนะครับอันนี้ผมใช้ดินธรรมดานะครับบ้านบ้านบ้านผมอยู่ติดคลองนะฮะ ก็เลยได้อานิสงส์ ได้ดินฟรีมานะครับ <laughs> อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับ แถวบ้านท้องปุ๋ยเทศบาลนะครับ นี่เป็นปุ๋ยละ ทำเองนะครับทำเองอันนี้เป็น ใบมะขามนะครับใบมะขามที่เปื่อยแล้วนะครับ บอนสีชอบขนาดเลยนะครับ ต่อมาอันนี้เป็น ถ่านนะครับ ถ่าน ถ่านทุบนะครับก้อนน้อยๆนะครับใส่ไว้เพื่อให้ดินมันโปร่งนะครับ ดินมันโปร่งบอนสีจะได้ แหกจะได้ไป นักๆนะฮะ อันนี้ผสมออกมาแล้วนะครับอัตราส่วนนี้ ผมใส่ดินนักหน่อยนะฮะเพราะว่าดินฟรีนะ <laughs> เราก็ผสมไปเลยนะ ผสมผสมผสมกันเลยนะครับ อ่า ผมขออนุญาตผสมให้เข้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาปลูกพร้อมกันเลยเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นดินที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็เอาดินใส่กระถางเลยนะครับ สำหรับกระถางก็ไม่ต้องเอาใหญ่นะครับ ขนาดนี้ก็พอละนะครับ แล้วเราก็ปลูกได้ปกติเลยนะฮะ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเรากลับไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับ ก็ใช้ได้ละ ถ้าบะตายก็แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมีต้นบอนสีเอาไปไว้ สำหรับแลกกับเพื่อนๆของเราได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ขายก็ได้นะฮะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนนะครับ